เสียงฝนพรำสาดกระทบหน้าต่าง โชจีแผ่วเบาในยามเช้ามืด คุณยายฮาน่าวัยเจ็ดสิบสองปี ลืมตาขึ้นในความเงียบงันของบ้านไม้แบบญี่ปุ่นโอบราณหลังเล็กในเมืองชนบทแถบจังหวัดนากาโนะแสงเรืองรองจากโคมไฟกระดาษข้างเตียงฟูกนอนส่องให้เห็นเงาตะคุ่มของเครื่องเรือนน้อย ชินความอ้างว้างเป็นเชก เช่นแขกไม่ได้รับเชิญที่มาเยือนทุกรุ่งเช้า นับตั้งแต่สามีจากไปเมื่อสิบปีก่อน และซากุระลูกสาวคนเดียว ย้ายไปสร้างครอบครัวในโตเกียวอันห่างไกล คุณยายฮานะพยุงร่างผอมบางลุกขึ้นอย่างเชื่องช้ากิจวัตรประจำวันดำเนินไปอย่างซ้ำซากจำตื่นนอนทำความสะอาดบ้าน เตรียมอาหารเช้าง่ายให้ตัวเอง ส่วนเหล็กเต้งหน้าบ้านที่เคยงดงามด้วยดอกไม้นานาพันธุ์บัดนี้ เริ่มมีวัชพืชขึ้นแซมประปรายด้วย อย่าเรียวแรงที่ถดถอย และความรู้สึกที่เหี่ยวเฉาลงทุกวัน เธอมักใช้เวลาในช่วงบ่ายกับการเย็บปักถักครอยลวดลายดังเดิม หรือไม่ ก็นั่งดูรายการโทรทัศน์ซ้ำท่านที่ไม่ช่วยให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวลดน้อยลงเลย ความแห้งเหงากัดกินหัวใจดวงน้อย ดวงตาที่เคยสดใสเริ่มฉายแววสราซอย เธอปรารถนาเหลือเกินที่จะมีใครสักคนพูดคุยด้วยอย่างแท้จริง ใครสักคนที่เข้าใจความรู้สึกของหญิงชราที่ถูกทิ้ง ให้อยู่เพียงลำพังในโลกที่หมุนเร็วเกินไป บนโต๊ะเล็กข้างเสื่อเสื่อทาทามี มีแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งวางอยู่หลานสาวคนเล็กของซากุระเป็นคนซื้อมาให้ เมื่อคราวก่อนที่มาเยี่ยม พร้อมกับตั้งค่าแอปพลิเคชันหาเพื่อนคุยสำหรับผู้สูงอายุไว้ให้ คุณยายจะได้ไม่เหงาไงคะ เสียงเจือยแจวของหลานยังก้องอยู่ในหู แต่คุณยายฮานะไม่เคยกล้าแตะต้องมัน เธอกลัวเทคโนโลยี กลัวว่าจะใช้ไม่เป็น และที่สำคัญที่สุด เธอกลัวว่ามันจะดูไม่เหมาะสมกับวัยของเธอ หญิงชราเช่นเธอควรจะใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยม ไม่ใช่หรือ แต่วันนี้ วันที่ฝนตกพรำไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืน ความเหงาถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วงจนแทบทนไม่ไหว คุณยายฮานามองแท็บเล็ตเครื่องนั้นด้วยความลังเลใจ นิ้วเหี่ยวยนค่อยใจเอื้อมไปสัมผัสหน้าจอเย็นเฉียบ แสงสว่างวาบขึ้นเผยให้เห็นไอคอนรูปหัวใจสีชมพูของแอปพลิเคชันนั้น หัวใจของคุณยายเต้นแรง หรือนี่จะเป็นประตูบ้านใหม่ที่จะนำพาเธอออกจากความอ้างว้างนี้ได้ ด้วยมืออันสั่นเทาคุณยายฮานะกดเปิดแอปพลิเคชันนั้นเป็นครั้งแรก หน้าจอแสดงโปรไฟล์ของผู้คนมากมายหลากหลายวัย แต่สายตาของเธอพลันสะดุดเข้ากับโปรไฟล์หนึ่ง ชายวัยกลางคน หน้าตาดูอบอุ่นและน่าเชื่อถือ รอยยิ้มของเขาดูใจดี ในโปรไฟล์เขียนชื่อว่าเคนจิ อายุ ห้าสิบแปด ปีบอกว่าชอบธรรมชาติ การเดินป่าและศิลปะการจัดดอกไม้อิเคบนาเหมือนกันกับเธอ คุณยายฮานารู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆแล่นผ่านหัวใจ ไม่กี่อึดใจต่อมามีข้อความแจ้งเตือนดังขึ้น สวัสดีครับคุณฮานะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเคนจิ ข้อความนั้นสุภาพและให้เกียรติ คุณยายฮานะใจเต้นระรัว เธอใช้เวลาสักพักในการพิมพ์ตอบกลับอย่างประหม่า สวัสดีค่ะ คุณเคนจิ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ดิฉันฮานะค่ะ การสนทนาในช่วงแรกเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นธรรมชาติ คุณเคนจิเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยม เขาช่างซักถามเรื่องราวชีวิตของคุณยายฮานะด้วยความสนใจ ตั้งแต่เรื่องราวในวัยสาว ความสุขของการเป็นครูสอนจัดดอกไม้ ไปจนถึงความทรงจำเกี่ยวกับสามีผู้ล่วงลับ เขารับฟังทุกอย่างด้วยความเห็นอกเห็นใจ ไม่มีการตัดสินหรือขัดจังหวะ ในขณะเดียวกัน เขาก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่เคยทำงานในต่างประเทศหลายปี ภรรยาเสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน และตอนนี้เขากำลังมองหาเพื่อนคุยเพื่อคลายเหงา ในบั้นปลายชีวิต คุณยายฮานะรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน เธอดีใจเหลือเกินที่มีคนรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของเธออย่างแท้จริง เธอเริ่มตั้งตารอที่จะได้คุยกับคุณเคนจิทุกวัน ความรู้สึกเหงาที่เคยเกากินหัวใจ เริ่มบรรเทาลงแสงสว่างเริ่มส่องเข้ามาในชีวิตที่มืดมนของเธออีกครั้ง วันเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณยายฮานะกับคุณเคนจิพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว คุณเคนจิเริ่มใช้คำพูดที่หวานซึ้งและแสดงความห่วงใยเป็นพิเศษ เขามักจะส่งข้อความมาทักทายในตอนเช้า และอวยพรให้เธอหลับฝันดีในตอนกลางคืน บางครั้งเขาก็เรียกเธอด้วยชื่อที่แสดงความสนิทสนมว่าฮานาจัง ซึ่งทำให้หัวใจของหญิงชราพองโต เขาพูดถึงอนาคตที่อาจจะได้พบกัน หรือแม้กระทั่งได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายในชนบทที่คุณยายฮานารัก คุณยายฮานาไม่เคยคิดฝันว่าในวัยขนาดนี้ เธอจะได้พบกับความรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเช่นนี้อีกครั้ง เธอเชื่อใจคุณเคนจิอย่างสุดหัวใจ เขากลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ เป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการอีกครั้งแล้ว วันหนึ่งคุณเคนจิก็เริ่มเกริ่นถึงปัญหาทางการเงินเป็นครั้งแรก เขาเล่าด้วยน้ำเสียงที่ดูวิตกกังวลว่าธุรกิจเล็กๆที่เขาเพิ่งเริ่มต้นประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง ชั่วคราวต้องการเงินหมุนเวียนระยะสั้นจำนวนไม่มากนัก และสัญญาว่าจะรีบคืนให้ทันทีที่คุณยายฮานะต้องการ คุณยายฮานะซึ่งเต็มไปด้วยความห่วงใยและความเชื่อใจในตัวเขาไม่ได้ลังเลเลย เธอรีบไปที่ธนาคารและโอนเงินจำนวนห้าหมื่นเยนไปให้เขาในวันรุ่งขึ้น ไม่ต้องกังวลนะคะคุณเคน ถ้าดิฉันพอจะช่วยอะไรได้ ก็ยินดีเสมอค่ะ เธอพิมพ์ข้อความบอกเขาด้วยความเต็มใจ หลังจากนั้นไม่นานคำขอความช่วยเหลือทางการเงินก็เริ่มตามมาอีกหลายครั้ง ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป บางครั้งก็อ้างว่าต้องใช้เงินค่ารักษาพยาบาลกะทันหัน เนื่องจากโรคเก่ากำเริบ เป็นโรคที่ผู้สูงอายุมักจะเป็นกันบ่อยๆ เช่นความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน บางครั้งก็อ้างว่าต้องการเงินลงทุนในโครงการใหม่ ที่จะสร้างผลกำไรมหาศาล และจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของพวกเขาทั้งสองคน จำนวนเงินที่ขอเริ่มมากขึ้น เรื่อย จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนคุณยายฮานะ เริ่มรู้สึกไม่สบายใจบ้าง ในบางครั้ง ความคิดสงสัยเล็กๆผุดขึ้นในใจว่าทำไมคนอย่างคุณเคนจิถึงมีปัญหาการเงินบ่อยครั้งนัก แต่ทุกครั้งที่เธอเริ่มลังเล คุณเคนจิก็จะมีวิธีพูดจาหว่านล้อมใช้คำพูดที่อ่อนหวาน แสดงความรักและความจำเป็นอย่างยิ่งยวด จนทำให้เธอใจอ่อนและโอนเงินไปให้ทุกครั้ง เขาบอกว่าเธอคือแสงสว่างเดียวในชีวิตของเขา คือคนที่เขาไว้ใจที่สุด และเงินทุกเยนที่เธอให้ไฟให้ใครเขาจะนำไปสร้างอนาคตที่มั่นคงสำหรับพวกเขา ทั้งสองคุณยายฮานะเริ่มเริ่มนำเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่ทิ้งให้ออกมาใช้จนเกือบหมด บางครั้งเธอก็ต้องแอบไปหยิบยืมเงินจากญาติห่างไกลโดยอ้างเหตุผลอื่น เธอรู้สึกผิดและละอายใจ แต่ความรักและความผูก อันที่มีต่อคุณเคนจิทำให้เธอยอมทำทุกอย่างและดูใบไม้ผลิมาเยือนอีกครั้ง ซากุระลูกสาวของคุณยายฮานะเดินทางจากโตเกียวกลับมาเยี่ยมแม่ตามปกติ แต่ครั้งนี้ เธอสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวแม่คุณยายฮานะดูเหม่อลอย ไม่ค่อยพูดค่อยจาเหมือนเคย และมีท่าทางปิดบังบางอย่างที่สำคัญคือ เธอเห็นหมายแจ้งในบัตรเครดิตที่มีรายการใช้จ่ายบทริงและจำนวนเงินในบัญชีธนาคารของแม่ก็ลดลงไปมากอย่างน่าใจหาย แม่คะ ช่วงนี้มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกซากุระได้นะคะ ซากุระเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ขณะช่วยแม่เตรียมอาหารเย็น คุณยายฮานาสะดุ้งเล็กน้อยพยายามปั้นหน้าให้เป็นปกติ ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่ก็สบายดีเหมือนเดิม เธอตอบเสียงอ่อยพลางก้มหน้าก้มตาหันพักต่อไป ซากุระไม่เชื่อคำพูดของแม่ เธอรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างตลอดหลายวันที่อยู่บ้าน เธอพยายามสังเกตพฤติกรรมของแม่ และคืนหนึ่ง ขณะที่คุณยายฮานะเผลอหลับไปหน้าโทรทัศน์ ซากุระก็แอบหยิบแท็บเล็ตของแม่ขึ้นมา ดูหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นข้อความสนทนาระหว่างแม่กับชายที่ชื่อ เคนจิ ข้อความเหล่านั้นเต็มไปด้วยคำพูดหวานซึ้ง คำสัญญา และที่น่าตกใจที่สุด คือการขอเงินจำนวนมากหลายครั้งหลายคราซากุระรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า แม่ของเธอกำลังถูกหลอก เธอรีบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ romance scam หรือการหลอกลวงทางอารมณ์ ทางอินเทอร์เน็ตทันที ยิ่งอ่านก็ยิ่งใจหาย เรื่องราวของเหยื่อรายอื่นๆที่เธอพบ ช่างคล้ายคลึงกับกรณีของแม่เธอเหลือเกิน รูปแบบการสร้างความสัมพันธ์ การอ้างเหตุผลในการขอเงิน ทุกอย่างเหมือนกันจนน่ากลัว วันรุ่งขึ้น ซากุระตัดสินใจพูดคุยกับแม่อีกครั้งอย่างใจเย็น เธอพยายามอธิบายถึงกลโกงพวกมิจฉาชีพเหล่านี้ แต่คุณยายฮานะกลับมีท่าทีปกป้องคุณเคนจิอย่างเต็มที่ เคนจิเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะลูก เธอรีบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ romance scam หรือการหลอกลวงทางอารมณ์ ทางอินเทอร์เน็ตทันที ยิ่งอ่านก็ยิ่งใจหาย เรื่องราวของเหยื่อรายอื่นๆที่เธอพบช่างคล้ายคลึงกับกรณีเกินกรณีของแม่เธอเหลือเกิน รูปแบบการสร้างความสัมพันธ์ การอ้างเหตุผลในการขอเงิน เขาเป็นคนดี เขาจริงใจกับแม่ เขาแค่กำลังเดือดร้อนจริงๆ คุณยายฮานะเถียงเสียงสั่นเครือ น้ำตาคลอเบ้า แต่แม่คะ หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ รูปโปรไฟล์ของเขาก็อาจจะเป็นรูปปลอม เรื่องราวที่เขาเล่าก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะคะ ซากุระพยายามอธิบายด้วยเหตุผล ลูกไม่เข้าใจหรอกซากุระ ลูกไม่เคยเหงาเหมือนแม่นี่ คุณยายฮานะตะโกนออกมาอย่างเหลืออด ก่อนจะวิ่งหนีเข้าห้องนอนไป ทิ้งให้ซากุระยืนนิ่งด้วยความรู้สึกทั้งโกรธทั้งสงสารและทั้งสับสน ซากุระรู้ดีว่าการทำให้แม่ยอมรับความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็จะไม่ยอมแพ้ เธอต้องช่วยแม่ให้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำอย่างไรก็ตาม เธอตัดสินใจว่าจะต้องหาหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ มายืนยันให้แม่เห็นกับตา ซากุระใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมหลักฐาน เธอเริ่มจากการนำรูปโปรไฟล์ของคุณเคนจิไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต โดยใช้โปรแกรมค้นหารูปภาพ และแล้วเธอก็พบ คุณยายฮานะตะโกนออกมาอย่างเหลืออดก่อนจะวิ่งหนีเข้าห้องนอน ไปทิ้งให้ซากุระยืนนิ่งด้วยความรู้สึกทั้งโกรธทั้งสงสารและทั้งสับสน ซากุระรู้ดีว่าการทำให้แม่ยอมรับความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็จะไม่ยอมแพ้ รูปนั้น เป็นรูปของชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเด่นแบบอิสระไม่ใช่คนญี่ปุ่นที่ชื่อเคนจิอย่างที่อ้าง จากนั้นเธอก็ลองวิเคราะห์รูปแบบการขอเงินที่น่าสงสัย บัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินก็เป็นบัญชีที่เปิดในชื่อบุคคลอื่น ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่คุณเคนจิอ้าง เมื่อรวบรวมหลักฐานได้มากพอแล้ว ซากุระก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับแม่อีกครั้ง คราวนี้เธอเตรียมตัวมาอย่างดี ทั้งหลักฐานคำพูด และที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจจริงที่จะเช่ไว้แม่ แม่คะซากุระขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ มีเรื่องสำคัญจริงๆค่ะ ซากุระพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ก็ยังความอ่อนโยน คุณยายฮานามองหน้าลูกสาวด้วยแววตาที่ยังคงมีความหวาดระแวง แต่ก็ยอมนั่งลงฟัง แต่โดยดี ซากุระคอยวางหลักฐานทั้งหมดลงบนโต๊ะตรงหน้าแม่ ทั้งรูปโปรไฟล์ที่แท้จริง ข้อมูลบัญชีธนาคารและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับกลโกง romance scam ที่เธอพิมพ์ออกมาจากอินเทอร์เน็ต นี่ค่ะ แม่ รูปนั้นเป็นรูปของชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนายแบบอิสระ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นที่ชื่อเคนจิ อย่างที่อ้างจากนั้น เธอก็ลองวิเคราะห์รูปแบบการขอเงินที่น่าสงสัยบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงิน ก็เป็นบัญชีที่เปิดในชื่อบุคคลอื่น ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่คุณเคนจิอ้าง เมื่อรวบรวมหลักฐานได้มากพอแล้ว ซากุระก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับแม่อีกครั้ง คราวนี้เธอเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งหลักฐานทั้งคำพูด และที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจจริงที่จะช่วยแม่ แม่คะ ซากุระขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ มีเรื่องสำคัญจริง ๆ ค่ะ นี่คือความจริงเกี่ยวกับคุณเคนจิที่แม่เชื่อใจ คุณยายฮานะมองดูหลักฐานเหล่านั้นด้วยมือที่สั่นเทาใบหน้าของเธอซีดเผือด ในตอนแรกเธอยังคงพยายามปฏิเสธอย่างหัวชนฝา ไม่จริง นี่มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆ เคนจิเขา เขาไม่ทำแบบนี้กับแม่หรอก แม่ขาลองดูดีๆสิคะ ทุกอย่างมันชัดเจนขนาดนี้แล้วซากุระพูดพลางชี้ไปที่รูปถ่าย คนในรูปนี้ไม่ใช่คนญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะคะ แม่เรื่องธุรกิจที่เขาอ้างทำไมต้องใช้บัญชีชื่อคนอื่นรับเงินด้วยล่ะคะ เกิดการโต้เถียงกันทางอารมณ์อีกครั้ง คุณยายฮาน่าร้องร้องไห้ออกด้วยความสับสนและเจ็บปวด เธอไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่เธอรักและไว้ใจที่สุดจะกลายเป็นคนหลอกลวง แต่เมื่อเห็นหลักฐานที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย และความมุ่งมั่นจริงจังของลูกสาวประกอบกับความสงสัยเล็กๆที่เคยมีอยู่ในใจเป็นทุนเดิม กำแพงการป้องกันตัวของคุณยายฮาน่าก็เริ่มพังทลายลงทีละน้อย ความจริงอันโหดร้ายเริ่มแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเธอ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น ลองพิสูจน์ดูสิค่ะแม่ ซากุระเสนอขึ้น ลองขอให้คุณเคนจิกทำในสิ่งที่พิสูจน์ตัวตนของเขาได้จริงๆ เช่น วิดีโอคอลแบบเห็นหน้าชัด หรือนัดเจอตัวกันไปเลย ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริง เขาก็ต้องกล้าทำใช่ไหมคะ คุณยายฮานานิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าชาด้วยแววตาที่เลื่อนลอย คืนนั้น คุณยายฮานาตัดสินใจทำตามคำแนะนำของซากุระ เธอส่งข้อความไปหาคุณเคนจิ ขอให้เขาวิดีโอคอลคุยกัน หรือถ้าเป็นไปได้เธออยากจะนัดเจอเขาเป็นการส่วนตัวคำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้หัวใจของเธอแทบสลาย คุณเคนจิเริ่มบ่ายเบี่ยงอ้างเหตุผลต่างนานา ว่ากล้องเสียบ้าง อินเทอร์เน็ตไม่ดีบ้าง หรือไม่ก็ติดธุระสำคัญไม่สามารถปลีกตัวมาได้ เมื่อคุณยายฮานาพยายามเซ้าซี้มากขึ้น เขาก็เริ่มแสดงความไม่พอใจ และในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยว กล่าวหาว่าเธอไม่ไว้ใจเขา และพยายามจะจับผิดเขาคำโกหก และการหลีกเลี่ยงอย่างชัดเจนของเขาทำให้คุณยายฮานาตระหนักถึงความจริงที่เจ็บปวดในที่สุด ถ้าอย่างนั้นลองพิสูจน์ดูสิคะ แม่ ซากุระเสนอขึ้น ลองขอให้คุณเคนจิทำในสิ่งที่พิสูจน์ตัวตนของเขาได้จริงๆ เช่นวิดีโอคอลแบบเห็นหน้าชัดท่านหรือนัดเจอตัวกันไปเลย ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจใจจริง เขาก็ต้องกล้าทำใช่ไหมคะ คุณยายฮานานิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าช้าด้วยแววตาที่เลื่อนลอย คืนนั้นคุณยายฮานาตัดสินใจทำตามคำแนะนำของซากุระ เธอถูกหลอกมาโดยตลอดความรักความหวัง ความฝันที่เธอเคยมีพังทลายลงในพริบตา ความรู้สึกเสียใจผิดหวังและอับอายถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วงน้ำตาไหลพรากอาบแก้มเหี่ยวยนไม่ขาดสาย คุณยายฮานะร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในอ้อมกอดของซากุระตลอดทั้งคืน ซากุระเองก็ร้องไห้ตามแม่ไปด้วย เธอรู้สึกเจ็บปวดแทนแม่ และโกรธแค้นคนที่ทำร้ายจิตใจหญิงชราผู้เปราะบางได้อย่างเลือดเย็น ไม่เป็นไรนะคะแม่ ไม่เป็นไรแล้ว ซากุระอยู่ตรงนี้ข้างแทนแม่เสมอ ซากุระกระซิบปลอบโยนพลางลูบหลังแม่เบา เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ร้องไห้จนแทบหมดแรง คุณยายฮานะก็ตัดสินใจด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่นเครือ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว แม่จะตัดการติดต่อกับเขาทุกอย่าง ซากุระพยักหน้า รับคำเธอ ช่วยแม่บล็อกเบอร์โทรศัพท์ ลบบัญชีแอปพลิเคชันและช่องทางการติดต่ออื่น ของนายเคนจินั่นจนหมดสิ้น ราวกับเป็นการปัดเป่าฝันร้ายให้ออกไปจากชีวิต จากนั้นซากุระก็ช่วยคุณยายฮานะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นข้อความแชทสลิปการโอนเงิน หรือข้อมูลโอปายปลอม เพื่อนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้จะรู้ดีว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนนั้นมีน้อยมาก เต็มที่ แต่พวกเธอก็ทำไปเพื่อไม่ให้ผู้ร้ายใจอำมหิตคนนี้ลอยนวลไปหลอกลวงคนอื่นๆอีก หรืออย่างน้อยที่สุดก็เพื่อความสบายใจของตัวเอง ว่าได้ทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วกระบวนการแจ้งความเป็นไปอย่างยากลำบาก คุณยายฮานะต้องเล่าเรื่องราวที่น่าอับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอก็อดทนเพราะมีซากุระคอยให้กำลังใจอยู่ ไม่ห่าง หลังจากเรื่องราวร้ายๆผ่านพ้นไป คุณยายฮานะใช้เวลาในการเยียวยาบาดแผลในใจตัวเองอยู่พักใหญ่ไม่เป็นไรแล้ว ซากุระอยู่ตรงนี้ข้างแม่เสมอ ซากุระกระซิบปลอบโยน พลางลูบหลังแม่เบา เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ร้องไห้จนแทบหมดแรง คุณยายฮานะก็ตัดสินใจด้วยน้ำเสียงที่ยังสั่นเครือ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว แม่จะตัดการติดต่อกับเขาทุกอย่าง ซากุระพยักหน้ารับคำเธอ ช่วยแม่บล็อกเบอร์โทรศัพท์ ลบบัญชีแอปพลิเคชัน และช่องทางการติดต่ออื่นๆ ของนายเคนจินจนหมดสิ้น ราวกับเป็นการปัดเป่าฝันร้ายให้ออกไปจากชีวิต จากนั้นซากุระก็ช่วยคุณยายฮานะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นข้อความแชทสลิปการโอนเงินหรือข้อมูลโนปายปลอม เพื่อนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้จะรู้ดีว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนนั้นมีน้อยมากเต็มที่ ความรู้สึกว่างเปล่ากลับมาเยือนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป มันไม่ใช่ความเหงาที่โหยหาใครสักคน แต่เป็นความว่างเปล่าที่เกิดจากความสูญเสียและความผิดหวังซากุระ ตัดสินใจลาพักร้อนยาวขึ้นเพื่ออยู่ดูแม่เธอ พยายามชวนแม่ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ลืมเรื่องร้ายๆ ชวนไปเล่นในสวนสาธารณะ ชวนไปไหว้พระ ที่วัด หรือแม้แต่ชวนทำอาหารง่ายๆด้วยกันวันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินอยู่ในสวนคุณยายฮานะ มองเห็นดอกอาจิกไซสีฟ้าครามกำลังบานสะพรั่งอย่างสวยงาม ภาพนั้นทำให้เธอนึกถึงสิ่งที่เธอเคยรัก การจัดดอกไม้อิเคบานะ แม่ แม่อยากกลับไปจัดดอกไม้อีกครั้ง เธอพูดขึ้นเบาๆซากุระยิ้มกว้าง ดีเลยค่ะแม่ เดี๋ยวซากุระไปซื้อดอกไม้สวยๆมาให้นะคะ บ่ายวันนั้นคุณยายฮานะกลับมาจับกรรไกรตัดกิ่งไม้อีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้จับมันมานานหลายปี นิ้วมือที่เคยสั่นเทาด้วยความเจ็บปวด บัดนี้เริ่มมั่นคงขึ้นทีละน้อย เธอบรรจงเลือกดอกไม้แต่ละดอก ค่อยปล่อยปักมันลงในแจกันด้วยสมาธิและความตั้งใจท่วงท่า การจัดดอกไม้ของเธอยังคงสง่างามและอ่อนช้อย เหมือนเช่นเคย สวนเล็กๆ หน้าบ้านที่เคยถูกปล่อยปละละเลย ก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คุณยายฮานาเริ่มกลับมาดูแลมันอย่างใส่ใจวัชพืช ถูกถอนทิ้งดอกไม้หลากสีสัน เริ่มผลิบานราวกับจะสะท้อนถึงจิตใจของเธอที่กำลังค่อยฟื้นคืน เธอยังคงเข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน